สวัสดีครับนะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับมีโอกาสได้มา สวนทุเรียนบ้านซำเบ็งนะครับ ตัวนี้เป็นสวนแม่แม่หน่อยนะครับบ้านซำเบ็ง ก็เลยแวะเข้ามาดูบรรยากาศสวนกันนะครับ นะโดยมีไกด์น้องปุ๋ยนะครับไกด์ของเราพาชมสวนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าช่วงนี้ช่วงไหนน้องปุ๋ย
ช่วงนี้เริ่มเป็นเหยียดตีนหนูค่ะ
อ๋อดอกเริ่มมาแล้วเนาะ
ค่ะ ดอกเริ่มมาแล้ว
อ่าตอนนี้เดือน
เดือนธันวา
เดือนธันวาเนาะวันนี้วันที่วันที่
ค่ะ แปดแปดธันวา
วันที่แปดธันวาเนาะ
ค่ะ
อ่าตอนนี้ ภายในสวนบรรยากาศในสวนนะครับตัวนี้ใบให้ดูใบก่อน นะครับ ตัวนี้ใบตัวนี้ทุเรียนกี่ปีนะน้องปุ๋ยตัวนี้นะที่เรามาดูตัวเนี้ย
ตอนนี้ห้าปีจะเข้าหกปีค่ะ
ทุเรียนห้าปีกว่านะครับจะเข้าหกปีแล้วนะครับ อ่า หลังจาก อ่าตัวนี้เอาลูกมากี่ปีแล้วหรือหรือเพิ่งได้ลูกปีเอาจะเอาลูกปีนี้
อันนี้อันนี้ปีที่สองค่ะ
ปีที่สองเนาะ
ค่ะ
ก็คือหลังจากเรา ได้ลูกปีที่แล้วแล้วก็ตัดแต่งกิ่งเสร็จ สวนนี้ทำทำใบกี่ชุดนะน้องปุ๋ย
สองค่ะ
สองเนาะ ตัวนี้ทำใบสองชุดนะครับตัวนี้คือใบใบชุดที่สอง
ค่ะ ปีที่สอง
ใบชุดที่สองเข้มพอสะสะสมอาหารใบชุดที่สองเสร็จ ตัวนี้กัก กักน้ำไปกี่กี่วันปีนี้
ประมาณสิบแปดวันค่ะ
สิบแปดวันเลย
ค่ะ
ต่อเนื่องเลยเนาะ
ค่ะ ตั้งแต่ฝนหยุดเอาต่อเนื่องเลย
ตัวนี้ถือว่ากักน้ำยาวนะครับ
ค่ะ กักน้ำยาว
ตัวนี้เป็นเป็นพื้นที่ ปลูกทุเรียนภูเขาไฟเป็นดินแดงนะครับตัวนี้ดินแดง ดินแดงนี้สามารถกักกักน้ำได้นานเนาะ แต่ว่าการกักน้ำก็แล้วแต่สวนเนาะน้องปุ๋ยเนาะ
ค่ะ
บางสวนก็กักได้ไม่ไม่นาน
ใช่ค่ะ
ห้าวันอาทิตย์นึงอย่างเงี้ยก็ใบก็เริ่มเหลืองร่วงแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ว่าสวนสวนของแม่หน่อยนี่ก็เคยเคยกักสูงสุดได้กี่วันนะ
ยี่สิบค่ะ
อ่ะยี่สิบแต่ปีนี้กัก
ค่ะ แต่ปีนี้ไม่ไหว <laughs>
อ่าอากาศ
ค่ะ อากาศไม่ ไม่นิ่ง
อ่าด้วยสภาพอากาศด้วยอากาศไม่นิ่งบางทีความชื้นมันมันลดอ่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยจำเป็นก็ต้องกระทุ้งน้ำก่อน นะครับ สวยมากใบนะครับใบสวย ตัวนี้กระทุ้งน้ำไปแล้วก็ ตอนนี้ทำยังไงอยู่ครับระบบน้ำการให้น้ำ
ตอนนี้ ที่แรกให้หนึ่งวันเว้นสองวันสามสิบนาทีค่ะ
น้ำน้ำแรกเอ่อ ให้น้ำไปกี่ชั่วโมงอ่ะ
หนึ่งชั่วโมงค่ะ
อ่ะก็คือ หลังจากใบตันปุ๊บ แล้วก็กักโศกมา
สิบแปดวัน
สิบแปดวัน
ค่ะ
ก็ให้น้ำครั้งแรก
ให้น้ำหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงเลยนะครับโดยโดยหัว
ค่ะ
หัวการให้น้ำเขาไม่หน่อยน่าจะประมาณหกร้อย
ค่ะ หกร้อยต่อหัวค่ะ
หกร้อยลิตรต่อหัว อ่ะสองหัวก็พันสองเนาะ
ค่ะ
ก็ชั่วโมงหนึ่งก็พันสองร้อยลิตร
พันสองร้อยลิตร
อ่ะให้น้ำประมาณพันสองร้อยลิตรในน้ำแรก แล้วก็หลังจากให้ครั้งแรกแล้วก็กี่วันครับให้อีกทีนี้
ประมาณสองวันค่ะ
สองวัน
สองวันก็ให้สามสิบนาที
ก็ให้ครึ่งหนึ่งของ
ของการครั้งแรกค่ะ
ของครั้งแรก อ่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ให้สามสิบอยู่
ค่ะ แต่ว่ามีวันนี้เริ่มมาเปลี่ยนให้วันเว้นหนึ่งวัน แต่ว่าให้ยี่สิบนาที
อ๋อ
ว่าความชื้นมันเริ่มต่ำค่ะ
ครับ
ช่วงประมาณบ่ายสอง
คือคือการให้น้ำไอ้หลังจากกระแทกหนึ่งชั่วโมงแล้วน้องปุ๋ยให้สามสิบนาที
ค่ะ เว้นสองวัน
สองวันเว้น
ค่ะ
อ่าเว้นสองวัน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ให้สามสิบนาทีอีก
ค่ะ แล้วก็เพิ่งมาให้เว้นหนึ่งวันแล้วก็ยี่สิบนาที
อ๋อครับ
ค่ะ
คือการให้น้ำก็ขึ้นอยู่กับอากาศความชื้นเนาะ เราปรับปรับตามความร้อนแล้วก็ความชื้นของอากาศ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปพาไปดูหน่อยครับไกด์พาไปดูดอกทุเรียนหน่อย
นี่ค่ะ
อ่าตัวนี้
ดอกก็จะประมาณนี้ค่ะ
อ่ะพาชมนะครับ อ่า ตัวนี้ เข้าถึงโคนกิ่งเลยนะครับในดอก
ปีนี้ดอกดีค่ะ
อ่า ดอกมาดี น้องปุ๋ยว่าดอกมาดีกว่าทุกปีอยู่ปีนี้ ก็ ตัวนี้เปิดตาดอกหรือยังครับน้องปุ๋ย
กระตุ้นไปอยู่สองรอบค่ะ
เอาเปิดไปสองรอบ
ค่ะ
เปิดไปสองรอบแล้วเนาะ
ค่ะ
อ๋อ ตัวนี้ อ่า กระตุ้นการออกดอก เปิดตาดอกใช้ตัวไหนอยู่ครับ
ใช้ปุ๋ยเจ็ดสิบสามศูนย์สี่สิบหก
สามศูนย์สี่หก
มี ค่ะ มาเทม ชาบูโล ไอริชาร์ดค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ตอนนี้ไปสองรอบแล้วเนาะ
ค่ะ
โอเคครับ อ่ะมาดูต้นอื่นกันบ้างครับใบสวยมาก ต้นนี้ก็ไม่น้อยหน้านะครับ ตัวนี้ ชึบ ดูสิ สังเกตว่าทุกต้นเข้าถึงโคนเลยเนาะน้องปุ๋ยเนาะ
ค่ะ
แรงน้ำแรกนี่ถึง สวยมาก สวยมาก อ่า ตอนนี้ทางใบฉีดอะไรบ้างครับ
ทางใบ ทางใบตอนนี้ปล่อยเลยค่ะ
ตัวแมลงก็ใบใบตันอย่างนี้ เพลี้ยน่าจะไม่มีเนาะ
ค่ะ ก็จะเป็นลายแดง
เป็นลายแดงส่วนใหญ่นะครับ อืม ตัวนี้ก็กำลังเริ่มมานะครับ ตัวนี้ คือยังยังโชยน้ำเอาดอกเพิ่มอยู่นะครับ ตัวนี้ ครับ เพราะบางต้นก็ยังมาไม่เต็มที่ครับ ก็ต้องโชยน้ำเรียกดอกมาเรื่อยๆอยู่ ตัวนี้ก็กำลังเริ่มมาก็มีนะครับ แต่ว่า รู้สึกว่ามาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ต้นพระเอกนะนี่ที่เคยถ่ายรูปถ่ายคลิปประจำ <laughs> อยู่ไกล อ่า ต้นนี้ก็เริ่มครับ เริ่มมาเยอะแล้วครับตัวนี้ เข้าชิดโคน เข้าชิดโคนเลยนะครับ ดอก ดูตัวนี้สิเป็นไงบ้าง อ่า ตัวนี้ก็เต็มคาราเบลเนาะ <laughs> มาเต็มเลยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ปุ๋ย
อันนี้ก็เต็ม
อ่า ก็นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ สวนของแม่หน่อย อ่าบ้านซำเบ็งนะเป็นสวนทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ก็ได้มีโอกาสเข้ามาเที่ยว แล้วก็เลยถ่าย ภาพบรรยากาศ ถ่ายคลิปวิดีโอบรรยากาศแปลงให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของ การทำดอกนะครับ การเอาดอก แต่ว่า ก็ดอกก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ต้นนี้มันจะน่าจะเต็มต้นแล้วนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ก็ยังเอา ก็ยังไม่หยุดเนาะ ก็ยังเอาเรื่อยๆเนาะน้องปุ๋ยเนาะ
ค่ะเอาเอาเรื่อยๆค่ะ
อ่า ตอนนี้เพราะว่ายังบางต้นก็ยังกำลังเริ่มมาก็มี แล้วก็บางต้นก็เริ่มเริ่มมาเต็มละครับส่วนใหญ่ก็มาเกือบเต็มแล้วเนาะ
ค่ะ
อ่า เทคนิคการทำใบชุดที่สองก็คือทางดิน
ค่ะ
ทางดินใส่ปุ๋ยกี่รอบ
ทางดินใส่ปุ๋ยสองรอบค่ะ
อ่าใส่สองรอบเนาะ
ค่ะ
เป็นแปดยี่สี่
แปดยี่สิบสี่ผสมกับห้าห้าเสมอค่ะ
อ่าขาวแก้วตองห้าเนาะ ทั้งสองรอบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อัตราหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ
อัตราหนึ่งต่อหนึ่งทั้งสองรอบเนาะ
ค่ะ
อ่า ตัวนี้คือสะสมอาหารทางดิน อ่า ก็วันนี้ก็ถือโอกาสดีนะครับ ได้ มาเข้ามาเยี่ยมนะครับ สวนทางบ้านซำเบ็งก็เลยถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมาให้ดู ก็ขอบคุณน้องปุ๋ยนะครับ วันนี้ที่พาเยี่ยมชมสวนสวยๆนะครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ